สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เครื่องซักผ้าไฮเออร์ หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจด้วยโปรไบโอติก เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกของเราจบไปเรียบร้อย ส่วนเมนูที่สองครับเข้าช่วงเทศกาลกินเจกันแล้ว ผมเลยเอาหมี่กึงผัดกะเพรากับเต้าหู้มาฝากท่านผู้ชมกันครับเอาละเริ่มกันเลย ผมเอาน้ำมันใส่นี้ก่อนเนาะ เราจะมาทอดเต้าหู้กันก่อน ใส่น้ำมันพอให้ท่วมเต้าหู้นะครับแล้วก็ทอดเต้าหู้ขึ้นมาก่อนใช้น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะครับตราองุ่นนี่ยิ่งดีใหญ่เลยครับเอาละ เรียบร้อยครับ เปิดเตา หั่นเต้าหู้ โอเค อืมง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวเราลงทอดกันครับให้น้ำมันร้อนก่อน ส่วนเต้าหู้อุ้ย อ่อนนะครับเราก็ หั่นเป็นเล็กๆเนี่ยเรายีในกระทะก็จะละเอียดนะครับ โอเคนี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอไว้ หมี่กึง หั่นเป็นแว่นอย่างนี้ครับ ก็ไม่หนาไม่บางมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยว รสชาติก็จะได้เคลือบอยู่กับตัวหมี่กึงนี้ด้วยครับ หนึบมากเลย มาแล้วครับหมี่กึงของเราเอาละน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วครับ กระทะถ้าไม่ใช่กระทะเทฟลอนเนี่ยก็ต้องระวัง ถ้าไม่ร้อนมากเต้าหู้มันเดี๋ยวจะติดกระทะกัน ถ้าเกิดเต้าหู้มันอ่อนมากๆนะครับ ขอครกหน่อย ผมใช้พริกขี้หนูสวนหน่อยครับ พริกเขียวนะครับ แล้วก็ พริกจินดาสีแดงครับแล้วก็พริกแห้งครับนี่กรอบๆหน่อย เดี๋ยวผมหั่น พริกจินดาหน่อยครับ แล้วก็ลงตำเลยครับ เอาละครับไม่ต้องให้ละเอียดจนมากนะครับแล้วผมก็จะมี เห็ดหอมซอยหน่อยครับเอาขาเห็ดออกก่อน เสร็จแล้วก็นี่ครับสับเลย ใส่ลงไป ตำไปกับพริกร่วมกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเต้าหู้เราครับโอ้ทอดให้เหลืองเลยนะครับเหลืองกรอบมากๆเลยได้ให้เป็นเต้าหู้อ่อนแล้วกันครับจะได้นุ่มหน่อยเพราะว่าเราใช้หมี่กึงเนี่ยมันดึบๆหนึบๆอยู่แล้วนะครับส่วนเต้าหู้อ่อนนี่ก็จะเป็นน้ำๆเหลวๆเหมือนกับเนื้อสับอย่างนั้นนะครับ เอาละเกือบเหลืองแล้ว โอเคลดไฟครับเต้าหู้ผมเหลืองแล้ว ใช้ได้แล้วครับ ใส่ในกระดาษซับน้ำมันไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันออกหน่อยครับ อ่าโอเค ในน้ำมันอย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับเพราะมันร้อนอยู่แล้วเราก็เอาพริกกับเห็ดของเราครับใส่ลงไป ในกระทะ คั่วๆซะหน่อยนะครับกับน้ำมัน ให้พริกเราหอมไม่ต้องจำเป็นจะต้องให้เขาไหม้นะเพราะว่าเราคั่วพริกแห้งจนหอมแล้วทีนี้เราผัดเนี่ยจะได้กลิ่นของเห็ดหอมครับที่เราตำลงไปในนั้นเต้าหู้ครับเต้าหู้อ่อนที่เราสับเอาไว้อันนี้ผมจะผัดแบบละเอียดละเอียดยีๆอย่างนี้เลยนะครับ เอาละครับอันนี้ผมไม่อยากให้เขาเป็นก้อนๆนะครับผัดไปเรื่อยๆเกลี่ยลงไปให้เขาละเอียดละเอียดได้เลยครับเพราะเป็นเต้าหู้อ่อนอยู่แล้ว แล้วก็นี่ครับใส่หมี่กึงลงไปเลย เพิ่มน้ำนิดนึงครับ อืม อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาสุกแบบนี้ ผมก็จะมีเห็ดเหมือนเดิมครับ ที่ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวใช้ไฟเบาหน่อยนะครับเพราะอยากให้ หมี่กึงเราร้อนแล้วก็หอมไปกับพริกที่เรากำลังผัดอยู่ด้วยส่วน เห็ด หอมที่เหลืออีก สองสาม ดอกเนี่ยผมมาซอยครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหน่อย โอเครอไว้แล้วครับถ้าใครอยากจะได้เต้าหู้อ่อนที่เป็นแบบไม่เป็นทรงก็ทำอย่างผมเนี่ยครับแต่ถ้าใครต้องการที่เคี้ยวเจอหน่อย ก็ได้นะครับก็เก็บเอาไว้ให้เขาเป็นชิ้นอย่างนั้น ส่วนอันนี้เริ่มที่จะได้ที่ผมก็จะมีซีอิ๊วครับ เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ผมมี พริกไทยนิดนึงเนี่ยก็มีน้ำตาล ทรายหน่อยครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมีพริกกับเห็ดหอมครับใส่ลงไป ทีนี้ตอนนี้เราก็จะผัดให้เห็ดหอมเราสุกนะครับ เอาละครับเดี๋ยวชิมสักนิดนึง อืมแล้วก็ใบกะเพราครับ ผัดให้กะเพราสลบครับ เอาละครับพอผักกะเพราเราสลบซอสที่เราผัดแล้วเนี่ยเป็นใช้ได้แล้วครับ โอเคแซ่บแท้ๆเลยครับเอาละลงจานแล้วครับ โอ้อาจจะใส่ไม่หมดนี่เลยครับท่านผู้ชมครับที่เราทอดเอาไว้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับหมี่กึงผัดกะเพรากับเต้าหู้ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ อ่านี่เดี๋ยว จัดการเลยผมชิมแบบนี้ก่อนครับเอาตัวเต้าหู้เห็ดนะครับต้องมีหมี่กึงหน่อย เมนูเจที่เหมือนกับให้ความรู้สึกที่ได้ความเป็นไทยเต็มตัวเลยครับเป็นผัดกะเพราเนี่ยตัวหมี่กึงเนี่ยจะมีรสชาติจืดๆแล้วก็นุ่มๆเวลาดึบๆหน่อยนะครับเรียกว่าผัดให้จัดจ้านหน่อยนะครับเพราะว่าหมี่กึงจะรสชาติจืดพอผัดจัดจ้านหน่อยแล้วเนี่ยเราค่อยมาแนมด้วยเต้าหู้อ่อนที่ทอดกรอบเนี่ยโอ้โห หรือไม่นะครับเอาอันเนี้ยราดข้าวใส่เส้นหมี่ได้ใส่ขนมจีนได้ถ้าชอบได้หมดเลยนี่แหละครับก็เป็นอาหารไทยที่เป็นเรียกว่าเป็นเทศกาลกินเจกันเอาละครับแต่ท่านผู้ชมไม่อยากทำไปโรยัลโอชาเลยครับแล้วก็ไปหาเมนูนี้ ผมมีทำไว้ให้ในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เอาเมนูที่แบบคลีนคลีนแต่ว่าแซ่บๆนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมกันทั้งสองเมนูนี้ครับเอาละแล้วก็พบกันใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับวันอาทิตย์นี้เป็นวันอาทิตย์หน้า แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับกับรายการยอดเชฟไทยครับวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ